ข้อสามสิบห้านะครับจงหาค่าของโอ้โหอะไรนี่เยอะแยะเลย ก็ตามนี้เลยนะครับพี่คงไม่อ่านหรอกมันเยอะ ก็พูดง่ายๆคือ ตัวที่สำคัญคือตรงนี้ ใช่ไหมครับ คือในรูทอยู่บวกกันเราตัดกันไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาใส่รูทไว้ แต่ลักษณะเขาบอกพจน์ทั่วไปในรูปนี้แสดงว่ามันต้องถอดรูทได้เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาพจน์นี้ก่อนเลย พิจารณาเฉพาะในรูทก็พอนะครับ ถ้าเรา ทำให้ส่วนมันเท่ากันเราจะได้ว่าเป็น อันนี้คูณเข้านะครับ แต่ไม่ต้องคูณหมดเป็น n กำลังสองบวก n ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็บวกด้วย n กำลังสองอันนี้กระจายเลย n กำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่ง ต่อนะครับเป็น n กำลังสองบวก n ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้บวกด้วย เขียนเป็น สอง n กำลังสองบวก สอง n แล้วค่อยบวกด้วยหนึ่ง หารด้วย n กำลังสอง คูณด้วย n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ไม่งงนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูต่อกัน เท่ากับเท่าไหร่ต่อเอ่ย เท่ากับ หน้ากำลังสองบวกสอง หน้า หลังบวกหลังกำลังสอง ส่วนด้วย n กำลังสอง n บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเขียนใหม่ได้เป็น n กำลังสองบวก n บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วยด้านล่างคูณเข้าหากันนะครับเป็น n กำลังสองบวก n ทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับ n กำลังสองบวก n บวกหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองบวก n ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับอันนี้จับหาร นำพจน์นี้ หารพจน์นี้แล้วค่อยหารพจน์นี้นะครับ เป็น หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n กำลังสองบวก n ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n คูณ n บวกหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสองมีค่าเท่ากับ หนึ่งบวกด้วย อันนี้จะได้เป็นหนึ่งส่วน n นะครับลบด้วยหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง พอคูณไขว้แล้วจะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไร เราก็จะได้ว่า รูทเจ้าตัวนี้นี่ ก็เท่ากับรูทของกำลังสองของตัวนี้ครับที่เราเพิ่งหามา ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n ลบด้วยหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง แต่คราวนี้มาดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ให้มาในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเราลองมากระจายดูนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือลิมิต ของ n เข้าใกล้ infinity หนึ่งส่วน n แต่เรากระจายออกมาได้แล้วใช่ไหมครับว่า มันคืออะไร มันคือซิกมาของ เอาเป็นเอ่อ i เท่ากับหนึ่งถึง n แล้วกัน ด้านในคืออะไรครับ ด้านในคือหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ลบด้วยหนึ่งส่วน n บวกหนึ่งใช่ไหมครับเพราะอันนี้คือสิ่งที่เราหาออกมาได้ ก็จะมีค่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity หนึ่งส่วน n ของ เรามาดูพจน์แค่นี้ก็คืออะไร หนึ่งบวกกัน n ครั้งก็ได้ n แต่นี้คืออะไร บวกด้วย ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสาม บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะลบด้วยหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสาม บวกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า จะได้ว่าหนึ่งส่วนสองก็จะตัดไปหนึ่งส่วนสามก็จะตัดไปหนึ่งส่วนสี่ก็จะตัดไปเรื่อยห้าไปเรื่อยๆเหลือด้านในวงเล็บแค่ n บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เยอะๆนี้ก็คือลิมิตของอะไรครับ ลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity คูณด้วยหนึ่ง พอคูณหนึ่งส่วน n เข้าไปบวกด้วยหนึ่งส่วน n ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็นหนึ่งบวกด้วยศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบหนึ่งนะครับ สรุปข้อนี้ทำยังไง ข้อนี้ดูดีๆ มันใส่รูททุกตัว แต่เราไม่สามารถตัดอะไรได้เลย ใช่ไหมครับ เราต้องพยายามจัดรูปนี้ให้มันออกจากรูทให้ได้ เราก็เลยเปลี่ยน แป๊บเดียวนะครับ เราก็เลยดูตัวในรูท แปลงมันเรื่อยๆ จัดไปจัดมา อ้าว เราพบว่ามันอยู่ในรูปกำลังสอง เพราะฉะนั้น แต่ไอตัวในกำลังสองนี่ พอเราจัดต่อ มันจะเป็นในลักษณะหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก n บวกหนึ่ง แต่พอเราใส่รูท แต่พอเราถอดรูทออกมาใช่ไหมครับ คราวนี้พอเราถอดรูทออกมา เราจะได้ว่าไอ้ตัวนี้นี่ ไอ้ตัวด้านซ้ายสุด ซึ่งคือตัวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งบวก n ลบหนึ่งส่วน n บวกหนึ่ง แต่ในโจทย์ที่ให้ไม่ได้ให้มาพจน์เดียวให้บวกตั้งแต่หนึ่งจนถึง n ตั้งแต่หนึ่ง สองไปเรื่อยจนถึง n เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยขี้เกียจเขียนจะใส่ซิกมาแทนเป็น i บวกกันไปเรื่อยอ๋อตามจริงตรงนี้ต้องเป็น i นะครับ ขอโทษที i บวกหนึ่งไปจนถึง n ก็แทนค่าหนึ่งบวกกัน n ครั้งได้ n และนี่ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสองไปเรื่อย แต่ก็ลบลบเริ่มตั้งแต่หนึ่งส่วนสองไปเรื่อย เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้เป็น n บวกหนึ่ง take limit เข้าของหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้ากับ infinity จะได้เป็นหนึ่งบวกศูนย์เพราะตัวนี้จะมีค่าน้อยมากๆประมาณศูนย์ลิมิตของมันก็คือข้อนี้ก็เลยตอบหนึ่งนะครับสำหรับโจทย์แบบนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ต้องใช้ประสบการณ์ในการดูเยอะพอสมควร เวลาเจออาจจะคิดยังไม่ออกนะครับ เพราะว่าถ้าโจทย์ข้อนี้แบบนี้อ่ะที่น้องเจอ ก็จะสามารถก็จะควรที่จะเก็บไว้ทำทีหลังนะครับเผื่อเหลือเวลา เพราะว่าอาจจะเป็นโจทย์ที่ต้องใช้เวลาเยอะ จะสังเกตว่าพี่ใช้เวลาเฉลยไม่เยอะ เพราะว่าถ้าน้องเมื่อไหร่น้องจับทางมันออกแล้ว ข้อนี้ก็จะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับสำหรับข้อนี้สามสิบห้าก็จะตอบหนึ่งนะครับ ลองกลับไปดูครับ